ทำไมปอกเก่งจัง
วันนี้ นี่น้องน้องสาวสอน น้องสาวข้างบ้านนะฮะเบนซ์ สอนมาเขาเซียนส้มโอนะ อุ้ย
เสียอะไรนะ
เซียนปอกส้มโอ ข้างบ้านนะน้องเบนซ์ ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวหัวร้อนนะครับ น้องน้องสาวข้างบ้าน อุ้ย เถื่อเข้าเนื้อแล้วครับชมไม่เท่าไหร่ปอกไปกันใหญ่ละ
พูดถึงส้มโอเป็นอะไรที่ปอกยากนะคะถ้าปอกไม่เป็นแล้วไม่มีทริคนะคะ
ใช่ตอนแรก
มันดูกินยากอ่ะ
ตอนแรกไม่กินเลย
มันปอกยาก
จนน้องมาสอนน้องเบนซ์มาสอนนะฮะ เราก็เลยว่าเออเข้าท่าแล้วเราก็ชอบกินส้มโอไปเลยตอนแรกนะ บอกเลยว่า <laughs> ไม่เคยชอบกินเลยส้มโอ กินยาก ตั้งแต่กินส้มโอพิจิตร โอเคเลย
ส้มโอแบบได้กินปีละครั้งนะคะเพราะว่าสวนนี้เป็นสวนออร์แกนิกนะคะ ปลูกธรรมชาตินะคะ อาจจะผสมยาสูตรพิเศษนะคะ <laughs> หวานอร่อยนะคะ
ขนาดปอกเป็นแล้วก็ยังแอบเข้าเนื้ออยู่ คนถ่ายนะไหนๆก็ถ่ายแล้วไปเอามาอีกลูกไป ไปจะได้ปอกทีเดียวเลย เอาลูกที่มันเหลืองๆนะ